สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะ พี่น้องจะพามาทำผัดเผ็ดหน่อไม้ดองใส่หมูสามชั้นนะคะ พี่น้องปกติอยากจะใช้น้ำพริกแกงเผ็ดสำเร็จรูปนะคะ พี่น้องแต่มื้อนี้อยากแบบนี้ค่ะ พี่น้องนะคะ น้ำพริกแกงเผ็ดตำเองค่ะ ก็จะมีตะไคร้ค่ะ หอมแดงค่ะกะปินิดนึงค่ะ แล้วก็กระเทียมค่ะ พี่น้องพริกแห้งนะคะ กระเทียมไม่ต้องเน้นนะคะ เน้นหอมแดงนิดนึงค่ะแล้วเดี๋ยวใส่กะปิลงไปเพื่อความหอมนิดนึงค่ะ พี่น้องนะคะ แล้วก็นี่ค่ะหน่อไม้ดองค่ะ พี่น้องล้างน้ำออกซื่อๆบ่ได้บ่ได้ต้มน้ำนะคะ พี่น้องแล้วก็หมูสามชั้นค่ะ แล้วก็ใบกะเพรานะคะ แล้วก็ใบมะกรูดกะปิบ่ต้องใส่หลายเลยค่ะ พี่น้องใส่นิดเดียวพอมีกลิ่นนะคะ พี่น้องพอมีกลิ่นเป็นแกงเผ็ดซื่อๆนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวก็เลยจะเอามาผัดแบบนี้ค่ะ ก่อนอื่นค่ะขัวพริกให้หอมเลยค่ะ สไตล์เยาเลยค่ะพี่น้องนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่เก่าใหม่ที่เคยเบิ่งนะคะ พี่น้องสิรู้ว่าวิธีเฮ็ดกับข้าวของเยาเขาเกี่ยวกับพริกนะคะ ถ้ามีพริกนะคะ ต้องคั่วก่อนค่ะนะคะคั่วให้หอมก่อนค่อยเอามาผัดค่ะ พี่น้องเอาหมูเอาเนื้อใส่นะคะมันสิเฮ็ดให้อาหารเฮาน่ากินนะคะนะคะ นี่ก็คือกะปิบ่หลายเด้อพี่น้องนะคะ ใส่ไปประมาณครึ่งช้อนชาค่ะนะคะ เพราะว่ามันสิไปตีกันกับกลิ่นหน่อไม้นะคะเดี๋ยวก็เลยใส่พอมีกินนิดนึงนะคะ แต่ผู้ใดชอบกะปิหลายๆก็สามารถใส่ได้หลายค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวคั่วพริกให้หอมก่อนค่ะ เติมน้ำลงอีกนิดนึงค่ะ การที่เฮาคั่วพริกแกงที่เฮาโขลกนะคะ พี่น้องมันจะทำให้พริกตะไคร้แล้วก็หอมกระเทียมที่เราโขลกลงไปค่ะ มันสุก พอสุกแล้วมันจะมีกลิ่นหอมเวลาเราผัดหรือว่าเวลาเราแกงนะคะ พี่น้องนะคะ เอาละค่ะ ใส่หมูสามชั้นลงไปรวนเลยค่ะ แล้วก็ตะไคร้นะคะกับพริกนี่เยาโขลกพอหยาบๆค่ะ ไม่ใส่เยอะเพราะว่าอยากให้มีแบบเป็นพริกแกงขึ้นมาหน่อยค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าถ้าพริกแกงสำเร็จรูปนะเขาจะเอาสปั้นละเอียดเลยค่ะพี่น้องเวลาเห็ดนะคะ มันก็จะมองบ่เห็นพริกแกงนะคะ พี่น้องนะคะ แต่ว่าพริกแกงสำเร็จรูปมันจะมีสองแบบค่ะ แบบหยาบแล้วก็แบบละเอียดนะคะ พี่น้องแต่ว่าแบบหยาบๆยังบ่ค่อยได้เห็นนะคะ พี่น้องเห็นแต่แบบละเอียดนะคะ จากนั้นค่ะคั่วหมูสามชั้นค่ะ ให้น้ำมันออกนิดนึงค่ะ เวลาคั่วตอนนี้ค่ะ พี่น้องต้องไฟกลางเลยเด้อค่ะ เพราะว่าถ้าไฟแห้งกระทะเฮาสิไหม้ค่ะ ค่อยๆคั่วไปค่ะร่วนไปให้น้ำมันออกสักนิดนึงค่ะนะคะ การที่เราทำให้น้ำมันออกแบบนี้ค่ะเฮาก็เลยบ่ต้องเติมนะคะ พี่น้องไม่ต้องเติมน้ำมันนะคะ บ่ต้องเติมน้ำมันพืชน้ำมันหยังเลยค่ะเพราะเอาน้ำมันหมูเนี่ยค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นหมูเนื้อนะคะ พี่น้องเราต้องเติมน้ำมันหมูลงไปด้วยค่ะน้ำมันพืชเนี่ยนะคะ พี่น้องเพื่อให้ มีความมัน ในการคั่วพริกนะคะ แต่ว่าอันนี้เยาบ่เติมค่ะ ใส่มันหมูอย่างเดียวค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเยาขออนุญาตร่วนนะคะให้น้ำมันออกหลายๆก็ค่ะพี่น้องนี่จะพามาทำขั้นตอนต่อไปค่ะ เอาละค่ะพอเข้าร่วนนะคะ พี่น้องจนน้ำมันเริ่มออกแล้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะน้ำมันหมูนะคะ ในหมูสามชั้นก็เริ่มออก เราจะใส่หน่อไม้ลงไปค่ะ เพื่อนๆผู้ใดมักมันกว่านี้นะคะ ก็สามารถเติมน้ำมันลงไปได้เลยนะคะพี่น้องนะคะ แต่ของเรานี่มันเป็นสามชั้นแล้วค่ะ ก็เลยเอาแบบ บ่มันค่ะพี่น้องนะคะจะใส่ประมาณนี้ค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปด้วยเลยค่ะ สูตรนี้ใส่แบบใบกะเพราด้วยค่ะพี่น้องนะคะ อยากกินแบบนี้ค่ะ จากนั้นเติมน้ำนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ หอมหวนหวนเลยค่ะพี่น้องนะคะ นี่คือการผัดเผ็ดหน่อไม้ดองใส่หมูสามชั้นค่ะ วิธีทำง่ายๆนะคะ แต่อร่อยค่ะพี่น้องเติมน้ำลงอีกหน่อยนึง ผัดไปเรื่อยๆค่ะที่นี่ นี่ค่ะ การที่เราโขลกพริกเองค่ะพี่น้องข้อดีนะคะ เราโขลกหยาบๆมันจะได้ความหอมนะคะ มากกว่าที่เราเอาสำเร็จรูปนะคะแต่จะมีกลิ่นกะปิขึ้นมานิดนึงค่ะ เพราะว่าจะใส่หน่อยนะคะจะสบแห้งปานใดค่ะ ทีนี้เรามาปรุงกันค่ะ ใส่ผงปรุงรสค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอย นิดนึงค่ะ ตามด้วยน้ำปลา ใส่ลงไปนะคะหน่อไม้อาจจะมีความเค็มอยู่ด้วยค่ะพี่น้องเพราะวิธีใส่กับโยโย่อย่างอย่างมือเลยนิดนึงค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายอันนี้ใส่เยอะนะคะ เพื่อนๆไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่เยอะอย่างเดียวค่ะ นะคะอย่าเอาความหวานตัดความเปรี้ยวของหน่อไม้ค่ะ แล้วก็ชูรสนะคะ จากนั้นผัดไฟแรงๆเลยค่ะ เติมน้ำลงอีกหน่อยนึงค่ะแถมมีน้ำคลุกคลิกเนี่ยค่ะเพราะราดเขา พี่น้องสิว่าบ่ให้อ้วนจั่งใดเมนูแต่ละอย่าง มีแต่หมูมีแต่ไก่เกี่ยวกับสามชั้นทั้งนั้นนะคะพี่น้องเพิ่นกินจั่งซี้ค่ะ แต่ว่าอันนี้เยาผัดให้พวกเยากินนะคะพี่น้องก็เลยใส่เผ็ดๆแหน่ แต่ว่าโดนๆจะมีปลามาเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องนะคะ จะไม่มีบ่อย จากนั้นชิมรสหน่อยค่ะ มีหวานมีเค็มมีนัวแล้วก็มีเปรี้ยวนิดๆสุดยอด อร่อยเลยค่ะ ปิดท้ายค่ะ ใบกะเพราใส่ลงไปค่ะ ส่วนใบกะเพราพี่น้องสิเปลี่ยนเป็นใบโหระพาก็ได้เด้อค่ะพี่น้องแล้วแต่ชอบเด้อค่ะ แต่บ่แนะนำว่าเป็นใบแมงลักนะคะ ขอให้เป็นกะเพราหรือโหระพาก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราชอบกะเพรานี่มันสิร้อนแรงเด้อพี่น้องมันจะร้อนคอนะคะ เวลาเรากินเราหยังซี้นะคะ แต่ว่าโหระพานี่จะออกเป็นนวลๆกลิ่นนุ่มนวลนะคะพี่น้อง เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ผัดเผ็ดหน่อไม้ดองใส่หมูสามชั้นค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเทใส่จานให้เบิ่งค่ะ แล้วล่ะค่ะ พี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะ ผัดเผ็ดหน่อไม้ดองใส่หมูสามชั้นค่ะ เป็นเมนูง่ายๆค่ะพี่น้องเมนูเจริญอาหารสำหรับเหย้าเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าเหย้ามักหน่อไม้นะคะหน่อไม้ของเราวันนี้ไม่เปรี้ยวมากค่ะ เป็นหน่อไม้อ่อนน่ากินมากๆเลยค่ะพี่น้องนะคะ แต่จะมีความเค็มในนิดนึงแต่เหย้าล้างน้ำออกนะคะ ส่วนพริกแกงค่ะ เราโขลกเองค่ะ ก็จะมีตะไคร้พริกแห้งหอมแดงกระเทียมนะคะ แล้วกะปินิดนึงค่ะพี่น้องใส่ให้มีกลิ่นหอมนิดเดียวนะคะบ่ต้องใส่หลาย หรือว่าเพื่อนๆมักกะปิหลายก็ใส่ลงไปค่ะนะคะ ส่วนน้ำมันเดี๋ยวเอาใส่น้ำมันจากหมูสามชั้นด้วยค่ะพี่น้องนะคะ ปกติผัดเผ็ดมันต้องเติมน้ำมันบ่ล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่าอย่าว่าอย่าเฮ็ดหมูสามชั้นแล้วอย่าก็เลยบ่เอาค่ะ เอาพริกขั่วกับน้ำค่ะ แล้วก็อาศัยเอาหมูนะคะ ลงไปรวนค่ะให้น้ำมันมันออกค่ะพี่น้องนะคะ ก็จะมีน้ำมันออกมาค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าเราเติมน้ำมันเองก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันก็จะอ้วนหลายกว่าเก่านะคะ พี่น้องเยอะก็เลยเฮ็ดแบบนี้นะคะปรุงรสค่ะ น้ำปลา น้ำตาลผงปรุงรสน้ำมันหอยค่ะ พี่น้องเอาอยู่เลยแซ่บค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ พี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจ้าพี่น้องมาค่ะ เอาจานข้าวใหญ่มาราดกินค่ะพี่น้องนะคะ ผัดเผ็ดหน่อไม้ดองใส่หมูสามชั้นยั่วๆจ้า